What the fuck is this? ไททันรถเข็นแล้ว จงขำฮะท่านผู้ชม รายการอวตารอีกร่างหนึ่งของห้ามขำที่เลิกทำไป เพราะ Reddit นั้นมีแต่มุกคนแก่แล้วเดี๋ยวนี้และนี่คือสภาพผมทุกครั้งที่เข้าไปดู Reddit นั้น แล้วก็มานั่งขำคลิปที่เพื่อนผมส่งมากัน ซึ่งถ้าเกิดคลิปนี้ไม่ฮาผมจะเอาคิ้วมันมาถักเก้าอี้ผม อุ้ย กูเข้ามาผิดที่หรือเปล่าวะเนี่ย ขอหืมแบบผวานิดนึงได้ไหม <laughs> อู้นี่ขนาดไม่ได้ทำ boss fight มาจะ2 เดือนแล้วฮะ ลูกหลานของอารักเน่ยังโผล่มาไม่หยุดเลย <laughs> เคียบอกด้วยไอ้มีมนั้นอีกแหละ <laughs> What the เสียงกวนมึงเหมือนพยายามสตาร์ทเครื่องตัดหญ้านะไอ้เป็ด แต่ประเด็นก็คือ why มีรัฐบาลที่ไหนปล่อยให้อาหารแบบนี้หลุดรอดมาได้เนี่ยฮะทีนี้รู้ยังว่าทำไมขอหวยแล้วไม่เคยถูก ถ้าท่านเป็นเทวดาท่านอยากจะให้พรคนที่แดกผมใส่ซอสสปาเกตตี้ปะล่ะ มันจะฮากว่านี้มากเลยถ้าเกิดปล่อยให้จบตอนขำก็พอแล้ว เข้าใจคำว่าตัดจบอย่าง perfect ไหมเพื่อน <laughs> อันนี้ได้ มันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบว่า ถุงเท้าระบบเปิดยี่ห้อแลมโบกินี่เปิดประทุนทั้งหน้าทั้งหลัง สบายตีนในยามเรียน ปล่อยให้เพื่อนอาเจียนในยามบ่าย กินตีนเพื่อนเตะจมูกชัดเจนเลยฮะ เอ้เพื่อนดูหมาใหม่กูสิ What the fuck is that? บ้านเด็ดเผาแก๊สโซลีนอยู่ไหนเผาบ้านปลวกเวอร์ชั่น โดนรังสีเท่าไหนมาวะโอ้โหมึงเจอแกมมาเอ็กในเรื่องเดอะฮักเหรอเพื่อน นอนแมงสาบ
Hey, hey, did you know that we can fly?
ผมชอบความมั่นใจของน้องนะ แต่คอสตูมหน้าโดนใบก้อนมากเลย <laughs> ผมเคยเห็นอันนี้แล้วกูเคยเห็นอันนี้แล้ว <laughs> จักรพรรดิคนนี้ไม่ใช่โจรสลัดแชงที่ท่านรู้จักฮะแต่นางเป็นโจรกระจอกดมกาวที่จะชวนท่านไปหาวันพีชในรถตู้ <laughs> อย่าไว้ใจมันเมื่อผมไปกินงูแมงมุมค้างคาวแล้วก็ตะขาบ เชื้อเยอะขนาดนี้บ้านผมเรียกว่าแมงสาบละ
โอ้บงวช่วย
คุณสหายครับ กูขอคลิปตลกไม่ใช่คลิปเคิร์สคืนนี้กูจะไปเอาคิ้วข้างซ้ายมึง
ゴキブリゴキブリゴキブリ体操ゴキブリゴキブリゴキブリ体操ゴキブリゴキブリゴキブリ体操ブリゴキブリゴキブリ体操。
ผมไม่แน่ใจว่าเคยเห็นชิทโพสยัง แต่ท่านเคยดูวิดีโออะไรที่ท่านให้ทำตั้งคำถามหรือเปล่าว่ากูจะขำหรือกูจะกลัวคิ้วข้างซ้ายมึงโดนแน่เพื่อน โอ้โอ้โอ้ น้ำแข็งบวกกับน้ำมันร้อนๆ ในคลิปมีหนึ่งคนน่าจะตกงานแล้วแหละ กูว่าละ ก็ ขอให้ที่ทำงานใหม่ไม่ถามเรื่องประวัติเองแล้วกันนะเพื่อนว่าทำไมที่เดิมเขาไม่ให้เองอยู่ คลิปกู มึงดูอะไรอย่างนี้เหรอไอ้ตะไลไฟลุกตากูผมว่ามันเอาเคิร์สมาให้ผมดูแน่เลยตากูจะแบบจะไหม้แล้วเนี่ยไฟลุกแล้วแต่ละอันไอ้เลวมันเอาคลิปเคิร์สมาให้ผมดูแน่เลย แล้วดูอันนี้ดิ เอเลี่ยนทอดมึงจะให้กูขำตรงไหนวะแค่ดูกูขนลุกเลย โอ้ยเลว
Never gonna give you up, never gonna let you down, never gonna run around and desert you, never gonna make you.
คลิปกูคลิปกู การประหารชีวิตที่โหดร้ายที่สุด โอ้เลโก้ โอ้ โอ้ เมื่อกี้ท่านเห็นควันบางอย่างพุ่งมาจากปากไอ้นี่ไหมฮะ ใช่แล้วครับผมวิญญาณมันหนีออกจากร่างเรียบร้อยแล้ว เขาทนความเจ็บปวดของเลโก้เข้าหลังได้ไม่ไหวฮะ นี่คือเบอร์เกอร์ถั่วเขียวและซอสเผ็ดของผม อ้าอ้าเอ้ยเอ้ย เฮ้ย ป้าเคอยู่ไหน ป้าเคอยู่ไหน เทวดาปล่อยให้มนุษย์โลกทำอาหารหน้าตาอย่างนี้ได้ไงเนี่ย Disgusting โอ้ นี่กูดูอะไรอยู่ ข้างหน้ากูคือซาลาเปาขนมจีบ หรือว่าภาพจำลองนรกอเวจีวะเนี่ย แม่มาเป็นเขตแดนเลย แล้วแบบมีต้นเห็ดยักษ์คุมไว้แต่ละที่เลยป้าเคจะต้องภูมิใจกับผลงานนี้ของท่าน เพราะถ้าเกิดท่านสังเกตดีๆครับผมเชื่อว่าซาลาเปาเหล่านี้ยังไม่สุกฮะ Genius Genius เอาไม้ขัดเอาไว้แล้วก็ลุกไม่ได้แล้วฮะ แล้วชายคนนี้ไม่มีวันที่จะออกจาก position นั้นได้ครับผมเขาติดอยู่ในนั้นทั้งชาติ แล้วอย่าหวังว่าเก้าอี้มันจะพังไงนะตรงนั้นน่ะ เพราะเก้าอี้นั่นคือ Secret Lab เก้าอี้โครงสวยสุดทนทาน ที่ถึงแม้ท่านพยายามจะสังหารเพื่อน มันก็ไม่มีทางยอมแพ้ให้ท่านไปสังหารเขาได้ครับผม ดูหมอนนี่และดีไซน์นี่ดิฮะถ้านี่ไม่เรียกว่าความสวยและความสะดวกสบายที่ทนทานระดับพรีเมียม มันคือแลมโบกินี่ของเก้าอี้ gaming จังหวะขายมาต้องขาย แต่ไม่ว่าเก้าอี้พวกนี้สามารถให้ทุกคนเลือกขนาดของตัวเองก่อนที่จะซื้อมาได้ครับผม และหลังจากที่ขนาดมันสามารถเลือกตอนซื้อได้แล้ว เราก็ปรับทุกอย่างเองได้เหมือนกันครับนั่งสบายสไตล์พรีเมียมต้อง Secret Lab ลิงก์อยู่ในคำอธิบายด้านล่าง <laughs> ขอบคุณนะสาย โอเค เดี๋ยวคืนคิวให้ข้างหนึ่ง หาจังหวะมาโฆษณากูได้ <laughs> อันนี้ไม่ขำแต่น่ารักดีว่ะ น้องเขาเอาไข่น้องออกเขาทำเพื่อน้องนะรู้เปล่าไข่มันก็มีไว้แค่ประดับละน้อง ตอนออกให้หมดแล้วมองตากันเหมือนประกาศเอา
You alright, mate? What's that you drinking?
นี่มัน SCP อะไรกันเนี่ย
What's the matter? Oh god, it was just a joke. It was just a joke. I'm sorry.
ไอ้เพลงโลโบโตมี่ เพลงอะไรดีหว่า
Oh, unlucky, mate. What was that?
<laughs> มันเป็นอเลิฟเพื่อนมันฉลาด มึงไม่รอดหรอกมึงยอมแพ้เถอะ <laughs> เรียบร้อยครับผมเหยื่อละเลิฟอีกหนึ่งลายหวังว่าพลังงานที่ผลิตได้คงจะคุ้มค่านะถ้าเกิดใครในบริษัทว่างก็ลากมันไปหาหมอหน่อยลดเห็ด แค่เห็นกูว่าคันคอแล้วอ่ะ ผมเคยมีประสบการณ์กินของที่ลาขึ้นแบบนี้ในสมัยเด็กนะมันเหมือนกับมีผงอะไรเข้าไปติดอยู่ตรงคอแล้วรสชาติก็จะออกแบบเผ็ดนิดหน่อย อย่าหาทำฮะสมัยตอนนั้นผมไม่รู้และดันมีคนบอกด้วยนะว่านิ้วสุคุนะนี่ให้เกียรตินิ้วมันหน่อยนิ้วมันน่ากินกว่านี้เยอะเลย <laughs> น่ารัก <laughs> Jesus Christ ส่วนตัวผมก็คิดว่าน้องอาเนียน่ารักอยู่นะแต่ถ้าร่างสองวิวัฒนาการมาเป็นแบบนี้ก็กูขออภัยเอาปากก้าตอนเพิ่งเกิดกูนึกว่าตัวอะไรแห้งตาย <laughs> มันเป็นเปอร์มาเช่เปียกชัดๆเลยสงสัยตอนอยู่ในท้องแม่จะแดกแต่ก๋วยเตี๋ยว <laughs> ผอมเชียโอ้แล้วนี่มีรูปยืนยันซะด้วย ความอัศจรรย์ของธรรมชาติฮะสุนัขผู้ถูกสาป <laughs> อ๋อน้อง <laughs> ว้าย ดวงตานั้นบอกเลยท่านได้มั่งครับผมไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นในภาพนี้แต่ใครก็ได้พาน้องไปหาหมอหน่อย <laughs> มีบางอย่างบอกผมว่า ภัตตาคารนี้ DreamWorks ไม่ได้ทำเอง <laughs> พวกเราดูหนังเรื่อง Twilight ในโปรเจคเตอร์ที่ถูกแขวนแบบห่วยๆ <laughs> คิ้วสองข้างคิ้วสองข้างจะมาถักหมอนใหม่เจอกันวันอาทิตย์อะไรแต่ก่อนที่เข้าใจผิดครับผมเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดกับท่านผู้ชมทุกท่านฮะผมไม่กล้าถอนคิ้วทุกคนมาถักหมอนหรอกโธ่ผมจะถอนแค่คนคนเดียวที่รับผิดชอบคลิปนี้ <laughs> มึงปล่อยไก่มึงไปเถอะเพื่อน ไก่มึงมันจะมีแรงลากละกูถามมึงหน่อยเถอะ รู้นะว่าน้ำมันแพงแต่ค่าปรับทารุณกรรมสัตว์แพงกว่าเยอะเลยนะเพื่อนเพื่อนกูคิดว่ามึงน่าจะต้องการไดโนเสาร์ที่ตัวใหญ่กว่านี้นะเห็นด้วยฮะผมว่านายคนนี้น่าจะใส่แว่นแบบพิเศษที่ทำให้เห็น ไก่ก่อนที่มันจะวิวัฒนาการมาถึงขั้นนี้ได้ครับผมเห็นไปไกลตอนที่มันยังเป็นไดโนเสาร์อยู่เลย โอ้ทีเล็กกูทำไมสภาพตอนนี้กลายเป็นแบบนี้วะเนี่ยนางเด็กดื้อ Why เพื่ออะไรครับคุณน้องอ๋อ
这样子你脚趾头不难受吗？
ใครตอบผมได้ว่าน้องทำไปเพื่ออะไรไม่เจ็บเหรอมันสนุกเหรอผมว่านี่มันเป็นแผนของน้องแน่เลยฮะ รีบเอานิ้วก้อยตีนออกก่อนที่มันจะเริ่มไปเตะขอบเตียงในอนาคตเด็กคนนี้คิดการไก่แม่มใครที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับศิลปะสามารถบอกผมได้หรือเปล่าว่าความหมายของภาพนี่ที่มันแขวนอยู่ที่มหาลัยผมมันคืออะไร <laughs> โอ้นี่มันงานระดับดาวินชีศิลปินในอดีตผู้โด่งดังถ้าท่านถามว่าความหมายภายในคืออะไรนั่นเป็นคำถามที่ผิดฮะคำถามที่ต้องควรถามก็คือมันคืออะไรที่ออกมาจากภายในหรือเปล่า หันบรรท้ายใส่กระดาษแล้วปล่อยให้มันลาดออกมาปล่อยให้อารมณ์จินตนาการของท่านมันลาดออกมา เอาล่ะนั่นก็เป็นทั้งหมดของห้ามขำที่ไม่มีคำว่าห้ามในวันนี้ครับผมพูดง่ายๆก็เหลือแค่ขำนั่นแหละก็ผมจะให้ทุกท่านเป็นคนตัดสินใจแล้วกันนะครับผมว่าผมควรจะเหลือคิ้วของเพื่อนผมไว้หรือเปล่าครับผมสำหรับคนที่เอาคลิปเคิร์สมาให้กูดูในคลิปที่ชื่อขำเนี่ยเอาล่ะแต่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของคลิปนี้แหละครับผมถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปอีกก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมสำหรับตอนนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมเพราะว่า อัดคลิปยันเช้าเลยง่วง บ๊ายบายครับผม